โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับ คลิปนี้นะ เป็น อี พี แรกเลยกับการ ซ่อม Mio ดำราคา สองพัน ของเรานะครับ คลิปนี้ครับ ผมจะล้างคราบน้ำมันเครื่องก่อนเนาะ แล้วก็ จะ ลองดูนะครับ ว่ามันจะออกมากน้อยเพียงใดนะครับ เห็นเขาบอกว่าใช้ล้างรถเนี่ย น้ำยาตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องขัดนะครับ แต่ว่าคราบน้ำมันเครื่องเนี่ย อาจจะต้องขัดหน่อยนะครับ นะ เพราะว่ามันเป็นคราบน้ำมันเครื่องที่ฝังแน่น เดี๋ยวผมเอาใช้แปรงสีฟัน ขัดออกนะครับ อันดับแรกเนี่ย ผมจะ เอ่อใช้ ฉีดเฉยๆนะ ฉีด ฉีดล้างเฉยๆ ยังไม่ต้องขัดนะครับ ว่าจะออกมากน้อยเพียงใดเนาะ สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ อ่า อะไรเนี่ย ซูเปอร์ฟาสนะ ซูเปอร์ฟาส ยี่ห้อนี้สั่งใน Lazada นะครับ ก็โอ้โห เสียงรถเยอะมาก ตอนเย็นๆมาเสียงรถจะเยอะครับ โอเค ทีนี้มันจะมีคราบเนาะ ที่ผมเอาให้ดูอ่ะ เดี๋ยวผมเอาน้ำยาลงก่อน อ่า มันจะมีคราบ สักครู่นะ นะครับ มันจะมีคราบฝังนะครับ นะ เดี๋ยวจะลองฉีดดูนะครับ ว่ามันจะออกไหมรอบแรกนะ จะฉีดตรงนี้ แล้วก็พวกเห็นไหม เนี่ยคราบดินคราบน้ำมันเพียบเลยนะครับ นู่นคราบน้ำมันนะ เห็นไหม โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ โอ้โห แดดก็จะส่องหน่อยนะ เพราะว่าผมเอามาทำข้างนอกนะครับ ทางข้างนอกบ้าน ครับ เดี๋ยวมันจะเลอะ อ่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ดู ดูรีวิวแล้วนะครับ สนใจสั่งซื้อ ผมไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียเลยนะ ซื้อ เอ่อ ซื้อมาใช้เองแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองฉีดเลยครับ ถ้าดูแล้วสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้านล่างให้นะครับ อ่ะ ลองปั๊มก่อน อ่า มาแล้วครับ น้ำยามาแล้ว ปรับหัวนิดๆ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ฉีดใส่เลยนะครับ เฮ้ย ดูครับ โอ้โห เหมือนมันเป็นโคลนไหลออกเลยนะ นี่ครับ เหมือนมันเป็นโคลนไหลออกเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมเอาน้ำเปล่ามาล้างนะครับ น้ำเปล่ามาล้างออก เฮ้ย เอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องเว้ย นี่ครับ ดูเหมือนมันกัดสีตรงนี้ออกใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าจะออกไหมนะ สักครู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขยับกล้องแป๊บ โอ้ ถ้าอย่างนี้เอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมฉีดข้างล่างก่อน นี่ จะคาบฝุ่นหน่อย โอ้โห เสียงรถไฟ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ อ่า รอสักครู่ทิ้งไว้สักพักนะครับ ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวลองเอาน้ำเปล่ามาฉีดลองดูนะครับเดี๋ยวลองเอาน้ำเปล่ามาฉีดลองดู ว่าจะออกไหมนะครับเดี๋ยวเปิดน้ำ อันนี้ไม่มี เครื่องฉีดแรงดันสูงนะครับก็เอาน้ำล้างเลย เฮ้ยขาวเลยนะครับตรงเนี้ยขาวเลยนะ เฮ้ยมือผมแสบๆเลยนะมันกัดมือไหมเนี่ย เฮ้ย รอบแรกดูสิครับ ขาวเลยนะ ตรงตรงฝาวาล์วดูครับขาวเลย ทีนี้รอบนี้นะครับผมจะลองขัดดูดีกว่านะครับ เฮ้ยไม่ขัดก็ขาวนะเว้ย ลองดูครับ อืม ฉีดให้หมดเลย ฉีดให้หมดเลย อืม ฉีดให้หมดเลย ดูครับมันจะไหลออกไหม เดี๋ยวผมลองช่วยขัดดีกว่านะ ไม่อยากเสียน้ำยาทิ้ง เขาบอกไม่ต้องขัดนะแต่ว่าผมจะขัดตรงที่มันมี คราบน้ำมันเยอะๆอ่ะเพราะว่า ให้มันออกหมด เนี่ยโอ้ออกดีเลย โอ้ยออกดำเลยครับน้ำมันเครื่องดำเลย แฟบไม่ออกแบบนี้นะแฟบซันไลท์พวกนี้ไม่ออกแบบนี้นะครับ ผมลองเอาแฟบกับซันไลท์ล้างสองสามรอบแล้วนะตรงนี้ นี่ ขัด ขัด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  แล้วก็ฉีดอีกรอบก็ได้นะขัดแล้วอะแล้วมาฉีดให้มันกัดออกอีกรอบนึงก็ได้ อุ้ยออกดีมากครับท่านผู้ชม อุ้ยโดนกล้อง โอเค ล้างอีกรอบครับ เขาบอกให้ทิ้งไว้สักพักเลยนะแต่ผมไม่ทิ้งไว้เหมือนเหมือนคำแนะนำเลยอะอ่ะ ขาวไหมขาวจั๊วไหม โอ้ได้เรื่องแบบนี้ได้เรื่องเลย คือออกนะครับขาวเลยนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะฉีดทิ้งไว้นะครับ ฉีดทิ้งไว้แล้วก็ค่อยมาล้างออก นี่ใส่คาบูด้วยอ่ะเอาใหม่ อืม อืม ฉีดเยอะๆเลยนี่ <coughs> รอมันกัดออกครับทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาล้างอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณสักสองสามนาทีนะ โอเคครับสองนาทีผ่านไปนะครับเดี๋ยวเอาน้ำล้างออกเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมถ่ายดีกว่า อืม นี่ฝั่งนี้อาจจะไม่ย้อนแสงนะ โอเค ดูน้ำครับน้ำเครื่องน้ำที่มันกัดนะน้ำสนิมไหมน้ำน้ำมันเครื่องที่มันกัดเราเป็นน้ำสีแดงไหลเลย นะครับโอเค เดี๋ยวล้างออกก่อนครับ ขาวจั๊วะ เค ลองมาดูในร่มกันบ้างครับโอ้ขาวเลยครับกัดออกขาวเลยนะ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าคราบน้ำมันเครื่องเยอะๆเนี่ยต้อง ต้อง ประมาณสามรอบนะครับประมาณสามรอบน่าจะได้นะครับ โอ้สุดยอดเลย ออกนะครับถือว่า ผมซื้อซ้ำอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมซื้ออีกหนึ่งกระปุกเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวดดิ หนึ่งขวดนะเดี๋ยวผมซื้ออีกหนึ่งขวด เอามาไว้ล้างทั้งคันเลยเนี่ยดูตรงนี้ครับสีนี่ชัดเจนเลย กัดฝุ่นกัดน้ำมันเครื่องออกแบบเห็นสีของอลูมิเนียมเลย เยี่ยมนะครับ นี่เลยยี่ห้อนี้เลยโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับน้ำยาล้างคราบนะครับ ถ้าซื้อมาเนี่ยเอามาล้างรถเนี่ยล้างรอบแรกเนี่ย แล้วก็ฉีดน้ำออกเลยเนี่ยล้างรถธรรมดานะพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยโอ้ออกไม่เหลือครับผม ตัวนี้ดีครับเนี่ยขนาดผมล้างคราบน้ำมันเครื่องนะเนี่ยดูเครื่องดิดูพวกฝาวาล์วพวกอันนี้ดิ ขาวเลยนะเออเอาการนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครดูคลิปแล้วนะครับ อยากซื้อนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะ อันนี้เอามาล้างเครื่อง Mio ให้ดูนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ